อ้ายสวัสดีค่ะน้องเบสอ้าย
สวัสดีค่ะแม่ลี่ไม่เจอกันนานเลยนะคะ
เราไม่มี energy หรอวันเนี้ย
วันนี้ปวดตานิดนึงแม่
เป็นไรอ่ะ
jet lag
ไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
เที่ยวญี่ปุ่นมาค่ะ
กี่วัน
plan 6 วัน
เออ
ตกเครื่อง เลยเพิ่มเป็น7 วัน
ไม่ใช่ ตกเครื่องขากลับ
ตกเครื่องขากลับ
ขาไปโอเค
ขาไปโอเคทุกอย่าง
ทุกอย่าง smooth หมด
ทุกอย่างสมมติหมด
เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอัน
ตอนกลับตกเครื่อง ซื้อตั๋วใหม่
<laughs> เพราะว่าอะไร
เดินตอแหลอยู่ช้อปปิ้งอยู่
<laughs> อาทีนี้ได้ข่าวว่าเป็นดาวมาก ไปช่วงฮาโลวีนเลย
ไปช่วงฮาโลวีน
แต่ งชุดแบบว่าคอสเพลย์
คอสเพลย์เลย
แขกถ่ายรูปกันเต็มเลย
โปเลย ใช่เวอร์มาก
ทำไมไม่เหมือนที่นี่อ่ะ
เป็นธีม
ถ้าเก็บตังค์ล่ะ
เออเออทำไมมันเป็นไม่เหมือนที่นี่ล่ะ
ถ้าเก็บตังค์ล่ะได้เยอะเลยนะ
โอ้โห
เซ็งเยนเซ็งเยน
หลายหมื่นหลายหมื่นอ่ะ
โอ้ยไปกันกี่คน
ไปกัน5 คนค่ะ
เช่าบ้านอยู่
เช่าบ้านอยู่เป็นห้องแบบว่า รวมกันนอน5 คนมี4 เตียง
เออเออ แต่ไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนเลย เพราะว่าเพื่อนสาวดิวคู่มาแบบ
เพราะว่าเพื่อนดิวผู้มา เอะอะกดกิ่ง
วันละ 8โอ้โห กดกิ่งผู้ชายกดกิ่งเองเลยแม่
เออ
กิ้งแล้วก็ตกใจกัน อุ๊ยทำไมถึงแบบผู้ชายกดเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นอ่ะ
เออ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 
มันจะกดแล้วก็พูดเสียงเลยว่า
อ๋อเออ
มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็กดเลย
มาแล้วอะไรเงี้ย
เดินเตะๆเพื่อนเดินเตะๆแล้วก็ไฮ แล้วผู้ชายก็
เออ
แล้วก็ดิวเลย
หรอ
เตะแปดคน
แล้วไปเที่ยวไหนมาบ้าง
ไปเที่ยวไปโอซาก้านะคะ ไปเที่ยวโดโทบุรีไปเกียวโต
เออ เอ อ
แล้วก็ไปเดินเตะๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไปห้างไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วไปกับใครเรา
ไปกับแฟน
ไปกับแฟน
ไปกับแฟนแล้วก็เพื่อนอีก2 คนเพื่อนสาว
ไม่แม่อยากให้เราเอาแฟนมาออกสื่อบ้างเขาไม่ออกสื่อหรอ
ชีขี้อายชีขี้อายแม่
แต่ว่าในเฟซเขายอมออกอยู่นะ
ชียอมออกแต่ว่าชีขี้อายชีแบบพูดอะไรไม่ได้เรื่องหรอก
อ๋อถ้าพูดไม่รู้เรื่อง
ใช่
ไม่ก็ให้เราเป็นคนพูดฝ่ายเดียวก็ได้
ชีก็ยิ้มอย่างเดียวไง
เออหรอ ก็คือทุกวันนี้ก็จนถึงทุกวันนี้คบกันมา
8 ปี
แต่ไม่มีเพศสัมพันธ์
มี
โอเค <laughs> อ่ะไหนบอกไม่มีไง
บ้างแต่แบบไม่ได้แบบบ่อยแต่ว่าคือเราแบบ
อ๋อไม่เออเออ
มีคือมันก็เหมือนว่ากลายเป็นว่าแบบอุ้ยต้องมีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันมีบ้างมันก็ต้องมีบ้างแหละ
แต่ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนทุกครั้ง
ปิดหน้าแล้วก็แบบยั่วแบบเพราะว่าเราเป็นคนนอนแก้ผ้าไง
อ๋อเออเออ
มันสับอยู่แล้วแล้วมันก็เดินแบบ
เออ มันก็จะแบบว่ายั่วยุยั่วเย
เดินมา นะ
แล้ว ซื้ออะไรมาบ้าง
ขนมเยอะมากแม่
น้ำหนักเกินเดี๋ยวก่อน พอน้ำหนักเกินพอเกินเพราะอะไร
รู้แล้วว่าน้ำหนักเกินเพราะว่าไปทุกครั้งไม่ว่าจะไปเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยน้ำหนักเกินตลอด
เออ เออ
แล้วก็โยนทิ้งเสื้อผ้าทิ้งเลยไม่ใส่แล้ว
เอาเสื้อผ้าทิ้งแต่เอาของกินกับ
เอาตอนที่เราขอกินกับ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเพราะว่าไปอะแพนอะคือว่าจะไปได้มอนชิชิอยากได้มอนชิชิที่นู่นมันมีเยอะแต่หนูว่ามอนชิชิมันอยู่ที่โตเกียวแม่บ้านเกิดชีอยู่โตเกียวหนูอยากไปหาแต่พอไปไม่เจอไปเจอร้านนี้ก็ตัวนึงตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีมาเจอที่สนามบิน
เออ เออ ไปตามหาอะไรเนี่ย
ตามหามอนชิชิ
อ๋อ เจอไหมเจอ
ก็เจอแต่น้อย
อ๋อ แต่มันน้อยแล้ว
อยากได้แบบตัวใหญ่ๆอยากได้กลับมาเลย
เออ แต่ว่าก็ได้ตัวเล็กๆแอบๆน่ารักน่ารัก
แล้วแอบน่ารัก
แต่ว่าเพื่อนกินผู้ฉ่ำ
เพื่อนกินผู้ฉ่ำวันละ8 คนนะแม่
แล้วนอนนอนกี่โมง ตื่นกี่โมงหล่อน
แพนอะทุกครั้งไปอะคือจะไปเที่ยวตลอดอยู่แล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็คือนอนแบบ6 โมงเช้า
เออ
หลับไปชุบไม่ทันตื่น7 โมง
แล้วก็ต้องมาแต่ง
ต้องแต่งหน้าเพราะว่ามันก็แบบต้องเดินทางอ่ะแม่มาหลายอย่างเรานั่งรถไฟอย่างเงี้ยไปยูนิเวอร์แซลก็ต้องตื่นไปทั้งวันอ่ะเอาง่ายๆเดินตั้งแต่7
หน้า เออ เออ
โมงอ่ะยันเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่ง
เท้าเป็นยังไงเท้า
ทุกวัน เท้าระบมจนต้องเข้าร้านแผนไทยเลยเสีย1,000อ่ะ
โห1,000เลยเหรอที่นู่นอ่ะกี่ชั่วโมงอ่ะ1,000
1,000เลยค่ะ ครึ่งชั่วโมง แลกแล้ว1,000
ว้าย แล้วอยู่เมืองไทยล่ะ1,000โอ้โห
อุ้ยแม่นวดเท้าแค่250เองนะเมืองไทยอ่ะ 250 300เองแต่อยู่นอกก็ต้องเข้าใจแหละแต่ของกินถูกถูกไหมวะไม่ถูกนะ
นวดทั้งวัน เออ ใช่ เออ ของกินไม่ถูกนะ
ก็ไม่ถูกแต่ว่าบางอย่างก็ถูก
ราเมงก็ standby ที่
300ค่ะ
300ใช่ไหม300 ก็เซ็งหนึ่งอะ
300ก็ น้ำก็กระป๋องละ40
แล้วทีนี้เราเตรียมเงินไปเท่าไหร่
เอาค่ะมื้อหนึ่ง 500อ่ะ ไม่มีกำหนดเลย แต่แลกไปอ่ะแลกเงินในบัตรไปอ่ะ20,000แล้วเงินสดอ่ะอีก10,000ไม่พอ
ก็คือ ไม่พอกดมาอีก
เฉพาะค่าขนมคิดไว้นะค่าขนมประมาณ20,000แล้วอะเฉพาะแค่ค่าขนม
แต่ว่าเรากับแฟนก็คือกระเป๋าเดียวกัน
ไม่คนละกระเป๋า
เอาคนละกระเป๋าเหรอ
หมายถึงว่าใช้เงินใช่ไหมอ๋อคนละกระเป๋าบางทีนางก็นางไปเที่ยวนางก็จ่ายให้จ่ายนู่นจ่ายนี่ให้
ใช้เงินใช่ แต่ว่าเราซื้อของนี่คือเงินเราที่เราซื้อของมาเยอะๆน่ะ
ซื้อเงินเราแล้วนางก็รู้ว่าเราอ่ะมีเพื่อนเยอะ
เออ
อีนู่นนี่นี่ก็แต่ว่าพอเราไปเที่ยวปุ๊บตรงนี้ก็แบบว่าของฝากหล่ะแล้วก็ซื้อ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 
เออ
เดี๋ยวส่งรูปภาพประกอบให้แม่ลงให้ดูว่าเยอะแค่ไหน
เออ
มอนชิชิอย่างเดียวมอนชิชิอย่างเดียวประมาณเกือบหมื่นอะเฉพาะมอนชิชิอะ
เฉพาะของกิน
พอซื้อขากลับอะเฉพาะซื้อขากลับอะ4,000 กว่า
ช็อกโกแลตฉ่ำ
ไม่รวม โอ้โหมีอย่างหนึ่งที่หนูซื้ออย่างละ20 กล่องอะ
โอ้น้ำหนักมันจะไม่เกินได้ไงวะ
เพราะอร่อยจริง น้ำหนักเกิน
น้ำหนักเขาให้เท่าไหร่
น้ำหนักให้แค่20
20เสื้อผ้าก็ไปแล้วนะ
เสื้อผ้าก็ทิ้งหมดเลย
เอาแต่ของขนมเอาแต่ของที่ซื้อมากลับมา
รองเท้า บูททิ้งเลย เอาแต่ของซื้อกลับมา
โอเค แล้ว ยังไม่ได้นอนจนถึงทุกวันนี้
เพลียมากอ่ะเพราะจริงๆเมื่อวานเนี้ยหยุดไปทำงานคือจะนอนพักแต่สุดท้ายคือตกเครื่องก็เลยทับมาอีกเมื่อวานอีกวันนึงแล้ววันนี้ก็ต้องมา
อ่า อ๋อ อ๋อ แล้วทีนี้มาถึงนี่วันไหน
ถึงเมื่อวาน
มาถึงเมื่อวาน
ตอนประมาณเกือบ 2 ทุ่ม
อ๋อโอเค แล้วเดี๋ยวค่อยมา สัมภาษณ์ใหม่
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องเบสโกลเด้นโดม